สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่ช่องบอลกับเกมโปเกซาก้านะครับ เปิดหัวเดือนมาด้วยคลิปนี้เลยนะท่านผู้ชมก็คือคลิปบอกทุกทีมทุกธาตุที่เราสามารถหาได้ ย้ำนะว่าผมจะบอกทุกทีมและทุกธาตุเลยนะครับ เล่นได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งมันก็จะมีบางทีมบางธาตุที่มันเล่นไม่ได้นะครับ แต่ว่ากูจะบอกหมดทุกธาตุอะนะครับผมย้ำนะว่าที่เราหาได้นะครับ ไม่ใช่ตัวที่ต้องเติมทั้งหลายนะครับ ไม่รวมพวกนั้นนะ ก็ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ขอร้อยไลค์ได้ไหมคลิปนี้มันไม่ได้ถึงหรอกแต่ว่า ร้อยสองร้อยไลค์ได้ปะ <laughs> ขอไว้ก่อนนะครับผมไปเริ่มมาด้วยธาตุปกตินะครับผมหน้าตาแบบนี้เลยนะครับเนียสเมโลต้าแล้วก็คาปิกอนถ้าถามว่าเล่นได้ไหมเอาจริงนะเอาไปเล่นสนุกสนุกได้นะครับแล้วก็ตัวที่เปลี่ยนมาใช้ได้ก็จะเป็นทาปุเนะนะครับทาปุเนะสามารถเปลี่ยนมาใช้ได้เพราะว่าเป็นตัว sup ที่ดีในระดับหนึ่งเลยสำหรับโปเกมอนปกตินะถ้าใครอยากจะใส่เลจิมาก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ damage ไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่ว่า ulti แล้วเลือดเต็มเป็นทีมที่ไม่แนะนำให้ปั้นเล่นอยู่แล้วนะครับแต่อย่างที่บอกไปคลิปนี้จะมาบอกทุกทีมทุกธาตุนะครับผมทีมต่อไปนะครับธาตุต่อสู้นะครับผมมาชาโดโคบาออนแล้วก็ฮิโคซารุโกคาซารุโมคาซารุมันชื่ออะไรวะร่างเนี้ยจำไม่ได้นะครับถ้าจะเปลี่ยนคือเอาลิงออกใส่ตัวนี้แทนเพราะว่าตัวนี้มีร่าง master นะครับหรือจะเอาตัวนี้ออกใส่ตัวนี้แทนก็ได้ตัวนี้มีร่าง master มียันร่างเลสแนนเลยมั้งถ้าจะไม่ผิดอ่ะหรือเอาตัวนี้ออกเอาตัวนี้ใส่แทนได้เพราะตัวนี้ก็มีร่าง master คือทีมนี้มีร่าง master อยู่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ตัวกวางตัวหลักในโคบออนเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เราได้ buff จาก passive ของมันนะครับผมไม่มีคนเล่นหรอกทีมหน้าตาแบบเนี้ยต่อไปทีมธาตุบินนะครับผมก็โฮโอยักษ์เขียวแล้วก็ลูเกียนะครับยึดโฮโอกับยักษ์เขียวไว้เลยนะครับลูเกียเอามาใส่ได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดของลูเกียนะเพราะว่าลูเกียไปอยู่ทีมจรวดคู่มันจะดีกว่าแล้วก็เอาลูเกีย Dark มาใส่ได้อีเวทัลก็ใส่ได้นะครับเพราะนางก็มีร่าง master ตัวนี้ก็ใส่ได้นะตัวนี้ใส่ได้นะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเอ่อร่าง master เก่งแค่ไหนเพราะว่าตั้งแต่มีมายังไม่เคยทำเลยตัวนี้ก็น่าลองเลยครับผมในทีมบินเพราะว่านางก็มีร่าง master ถ้าจำไม่ผิดนะก็ถ้าจะให้เอาจริงๆนะก็จะมีแค่ลูเกียนะครับผมลูเกีย Dark อีเวทัลแล้วก็ปุตเตล่าโครงกระดูกที่จะเอามาทำทีมบินได้เนาะนะครับแต่ส่วนมากที่เห็นก็เขาน่าจะเอาแบบนี้แหละนะครับคือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยตัวนั้นตัวเนี้ยไปอยู่ทีมนั้นดีกว่าไปอยู่ทีมนี้ดีกว่ามันได้ buff อ่ะเออจบไหมนะครับผมเอามาลองเล่นได้ผมยังอยากเอาปุตเตล่าโครงกระดูกมาลองใส่แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวรอทำร่าง master ก่อนต่อไปทีมพิษนะครับนี่มีตัวอวยของช่องด้วยว่าโซโลอาร์คมิลานนะครับคงไม่มีใครบ้าเอามาเล่นท่าพิษหรอกก็ถ้าจะเปลี่ยนนะครับเอาตัวนี้เปลี่ยนออกได้นะแล้วก็ใส่ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งร้อยสิบชิปนะครับผมสามารถนำมาใส่ได้นะครับส่วนตัวอื่นก็ช่างมันไปเลยนะครับเพราะว่าใส่มาก็งั้นแหละต่อไปเป็นทีมที่ดูมีหน้ามีตาสักทีนะครับผมทีมอื่นๆเนี่ยธาตุปกติธาตุพิษธาตุต่อสู้อะไรต่างๆเนี่ยแม่งดูกองแกงนะไม่มีใครเขาเล่นหรอกนะครับผมแต่ว่าถ้าตามที่ทีมดินนะครับมีตัวโหดอยู่นะครับผมนี่ก็คือการ์ดอนใต้ดินนะครับแล้วก็จะมีการ์ดอนตัว buff ธาตุด้วยแต่ว่าเอ่อส่วนมากก็ไม่ใช่ทีมดินหรอกส่วนมากแม่งไปทำทีมไฟกันหมดแหละบางคนนี่ทีมดินนะครับใส่ซีการ์ดล่าง master ล่าง resonance อะไรต่างๆเนี่ยมันมีประวัติล่าง resonance จำไม่ได้นะครับเนี่ยแค่นี้ก็เท่แล้วการ์ดอน master การ์ดอนใต้ดิน master ซีการ์ด master โคตรเท่ซีการ์ดร่างสีขาวเออต่อไปธาตุหิน นี่เลยหน้าตาแบบนี้เลย อันนี้คือที่ผมชอบที่สุด ถ้าเราอยากจะเอาอะไรออกก็เลือกเอานะครับ จะเอาอีวาคิสตันออกหรือจะเอาพูเตล่าโคดูออกก็ได้นะครับ ใส่เดียนซี่มาแทนก็ได้นะครับ จะใส่แมงพุนมันก็แทนได้นะนะครับ แต่ว่ามันก็จะกากลงแบบเยอะมากนะครับเลจิล็อกใส่แทนได้นะครับ เปิด defense แบบหนาๆเลย ตัวนี้ก็ใส่แทนได้นะครับอีวาพันคอเปิด defense หนาเหมือนกันนะครับผม ส่วนตัวอื่นช่างมันนะครับผม แต่หลักๆแล้วที่เปลี่ยนก็จะเป็นแค่พูเตล่าโครงกระดูกกับเดียนซี่เท่านั้นนะครับ ตัวอื่นไม่น่าจะได้มาใช้หรอกนะครับผม ต่อไปทีมแมลงนะครับ ก็ <laughs> มันมีแค่นี้จริงๆเหรอวะ เออ นะครับ ก็ถ้าใครได้บอลโลกเสาร์อาทิตย์มาแล้ว เอามาใส่ได้นะครับ เพราะว่านางก็มีร่าง master แนะนำให้เอาบอลโลกเสาร์อาทิตย์มาใส่แทนดีกว่านะครับ เพราะว่าทั้ง สาม ตัวเป็นร่าง master ได้หมดนะครับ ก็ยุงมันเก่งนะ คือข้อเสียมันคือเรื่องแพ้ธาตุ ถ้าใครปั้นดีผมมองว่าแม่งเก่งมากนะครับ แต่ว่าเพราะเรื่องแพ้ธาตุนี่แหละมันเลยไม่มีคนใช้ ต่อไปทีมผีนะครับผม มาชาโดกิราติน่า แล้วก็เอนเต้ผีนะครับทำเป็นร่าง master จบๆเลยนะครับผม full master ให้มองว่าเป็น full master ทีมนี้คือน่าจะดูดีสุดในทีมผีแล้วมั้ง อันนี้ไม่ชัวร์นะนะครับผมบางคนก็ใส่สุกระด้งมาแทนตัวอื่นก็งั้นๆแหละ ต่อไปนะครับทีมธาตุเหล็กโอ้โหมีตัวอวยด้วยนะครับทีมธาตุเหล็กก็จะมีมิวทูเกาะนะครับฮีทานแล้วก็อาซิอุสนะครับอาซูตัวนี้มันเปิด buff ได้นะครับผมมันไม่ได้เขียนว่ามันได้เท่าไหร่แต่ว่าเวลาเปิด buff ไปแล้วมันขึ้นนะครับไม่แน่ใจว่ามันได้อะไรบ้างนะครับเหมือนเคยไปเล่นมาแล้วมันเปิด buff ได้นะครับแต่ว่าถ้าจะเอาผสมมั่วๆไปเลยจีราชีใส่ได้นะครับผมเอามาเป็นตัวป่วนนะครับร่าง master แล้วก็จะมีมาเกน่าตัวนี้นะครับที่มีร่าง master มาใส่เล่นได้นะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้มันน่าสนใจดีนะตัวเนี้ยนะครับแล้วก็ดีแอนก้านะครับผมดีแอนก้าก็มีร่าง master ใส่ผสมมั่วไปเลยทีมธาตุเหล็กสำหรับผมก็เนี่ยเจอชี่มาถึงคิวทีมไฟแล้วขัดใจว่ากาดอนไม่เป็นร่าง master นะนะครับทีมไฟที่ผมชอบที่สุดหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับก็คือกาดอน buff ธาตุแล้วก็กาดอนใต้ดินแล้วก็โฮโอนะครับถ้าจะเปลี่ยนไม่แน่ใจว่าใครจะเปลี่ยนเอากาดอน buff ธาตุออกไหมนะครับแต่ผมคงไม่เปลี่ยนอะถ้าสมมติผมจะเล่นผมก็เล่นหน้าตาแบบนี้ถ้าจะเปลี่ยนจริงก็เอาโฮโอออกนะครับผมใส่ฮีทานไม่มีตัวอื่นเลยมั้งตัวนี้ก็ไม่น่าใส่นะครับจริงๆตัวนี้ไม่น่าใส่ตัวนี้ก็ไม่น่าใส่ถามมันใส่ได้ไหมมันใส่ได้แหละแต่มันไม่น่าใส่ไงนะครับผมถ้าจะใส่ก็จะมีแค่โฮโอกับฮิทานนะครับเลซิล่ามันก็ไม่น่าใส่เพราะว่ามันต้องอยู่คู่กับเซคอมนะครับนอกนั้นก็ตัวนี้ก็เอ้ยตัวนี้น่าสนใจนะนะครับพอเป็นร่าง master แล้วน่าสนใจนะครับแล้วยังมีวีตินี่อีกนะครับเพราะว่าสองตัวนี้ก็มีร่าง master น่าสนใจนะครับในมุมมองผมน่าสนใจแต่ว่าถ้าจะให้เล่นจริงๆก็จะเป็นนี่แหละหน้าตาแบบนี้แหละนะครับหรือถ้าจะเปลี่ยนก็เนี่ยแค่เนี้ยนะครับผมธาตุไฟเนาะธาตุน้ำ ผมไม่มีอีกตัวหนึ่งว่ะนะครับถ้าให้ผมชอบที่สุดนะครับก็จะเป็นแคลก้าตัวนี้พาวเกียร์แล้วก็แคลก้าใต้ทะเลลึกนะครับอันนี้คือหน้าตาทีมที่ผมชอบแต่ว่าเสียดายที่ไม่มีถ้าจะเปลี่ยนนะครับเอาพาวเกียร์ออกแล้วก็ใส่ตัวนี้มาแทนอันนี้ในกรณีที่มีแคลก้าสองตัวนะใส่ตัวนี้มาแทนแบบเล่นได้นะครับเล่นได้แต่ชนะอีกฝั่งไหมอีกเรื่องนึงนะถ้าเป็นทีมน้ำเนี่ยพาวเกียร์แคลก้าสองตัวจบแล้วสำหรับผมนะต่อไปธาตุพืชทีมลูกเมียน้อยนะครับที่ทาปูบูลูมันไม่มีร่าง master มาทีทั้งที่ตัวอื่นมีร่าง master หมดแล้วเนอะไม่รู้ว่าเซิร์ฟนอกมีร่าง master หรือยังสำหรับตัวนี้นะครับผมแต่ว่าทีมพืชก็ ไม่มีใครเล่นหรอกนะครับผมใครจะบ้าไปเล่นนะครับแม่งแพ้ท่าหนักมากนะครับผมจบไวในทีมเนี้ยต่อไปทีมสายฟ้านะครับผมเป็นทีมหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับเพราะว่าทั้งทีมแม่งมีร่าง master แล้วก็ร่าง Resonance แม่งโคตรเท่ทีมเนี้ยนะครับอยากจะปั้นเล่นแต่ว่านะตัวโกงมันไปอยู่ที่ธาตุอื่นว่ะ <laughs> ธาตุสายฟ้ามันก็เก่งนะครับสำหรับผมมันก็เก่งแล้วมันก็แรงด้วยนะครับก็ถ้าจะเปลี่ยนตัวเซราล่าออกแม่งก็ได้นะครับแล้วก็ใส่พิกาจูมาแทนแต่ว่าถ้าอยากได้ damage เยอะๆเอาไลโคออกแล้วก็ใส่เซราล่ามาแทนเซราล่าเปิด buff โคโค่เปิด buff ให้พิกาจูใส่หมวกโจมตีนะครับเพราะว่าแม่งแรงมากพิกาจูใส่หมวกเป็นตัวที่แรงมากนะครับแล้วก็ร่างไดแม็กก็ยังฟรีอีกเอาดิทีมนี้มันสุดยอดไปเลยนะส่วนสองตัวนี้นะครับผมก็ปล่อยปล่อยไปเนาะนะครับธาตุพลังจิตตัวเลือกแม่งเยอะมากถ้าเป็นธาตุพลังจิตหน้าตาแบบนี้ก็โอเคนะครับผมลูเกีย damage เลเล่จริงๆมันก็มี damage นะยิ่งเดี๋ยวนี้มีร่าง master ด้วยนะครับมิทุเกาะแน่นอนนะครับผมมันจะมีพลังจิตอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับผมแต่ว่าถ้าพูดในกรณีที่เอาเลเล่เป็นตัว buff นะครับผมสามารถเปลี่ยนอะไรได้บ้างผมยึดมิทุเกาะกับเลเล่ไว้เอาลูเกียออกได้นะครับผมแล้วก็ใส่ตัวนี้มาแทนนะครับใส่มาเพื่อทำให้มิทุเกาะได้ ulti บ่อยๆตัวนี้เอามาใส่ป่วนได้นะครับตัวนี้ก็จะดูด buff ฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยอ่าไม่ใช่ดูด buff ดูดค่าความโกรธได้แล้วก็ลบล้างค่าความโกรธฝ่ายตรงข้ามได้นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ป่วนดีเหมือนกันนะครับก็มาใส่ได้นะครับไม่ใช่ใส่ไม่ได้นะเพราะว่านางก็มีร่าง master เก่งด้วยนะครับสำหรับผมมันคือมันเก่งนะส่วนเซเลบี้อันนี้ตัดออกนะครับไม่ใช้แน่นอนส่วนตัวนี้ใส่ได้นะครับเอาเป็นตัว sup แบบอวยมิทุเกาะไปเลยนะครับยัดมิทุเกาะหนาๆไปเลยปั้นพลังนำๆไปเลยนะครับแล้วก็มี sup สองตัวจบๆนะครับแต่จริงๆเลเล่แม่งมี damage แล้วก็ยูซี่เอาจริงๆยูซี่มาใส่ได้นะนะครับทำให้ทีมเราตายยากขึ้นอันนี้คืออีกหน้าตาหนึ่งที่ผมคิดว่าผมก็โอเคนะอันนี้หมายถึงผมนะผมโอเคหน้าตาแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเอาจริงๆคงไม่เล่นแบบนี้หรอกนะครับแล้วนี่คืออีกรูปแบบหนึ่งของทีมพลังจิตโดยที่ไม่มีมิทุเกาะนะครับก็จะเป็นโซกาเลโอกับลูนาร่านะครับผมมันเท่มากเลยนะเอาจริงๆนี่เลยจรวดคู่ จรวดคู่มิทุเกาะ อีกแบบหนึ่งลูเกียจรวดคู่แล้วดูท่าพลังจิตแม่งโคตรเยอะโอ้โหดูดิ ตัวเก่งๆไม่อยากพูดถึงตัวนี้เลยนะครับแต่จริงๆท่าพลังจิตมีตัวเก่งๆเยอะมากนะครับแล้วก็ถ้าใครมีแอนต้าเนคอสมานะครับร่างสีเหลืองนะนะครับผมโห ชิลธาตุพลังจิตเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเล่นทีมพลังจิตหลากหลายมากนะครับจรวดคู่ลูเกียจรวดคู่มิทุเกาะหรือจะเป็นเลเล่เป็นตัวเปิด buff ก็ได้ต่อไปธาตุน้ำแข็งที่รู้ๆกันอยู่เลยนี่เลยนะครับแบ็คไวท์คิวเลมแล้วก็ยูโนวาอันนี้คือโอเคสุดๆและสำหรับทีมน้ำแข็งนะครับนอกนั้นเอ่อจะเอาอีวาร์กมาใส่หรือจะเอาเลจิไอมาใส่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับอันนี้คือจบเลยนะครับหน้าตาแบบนี้เลยแล้วก็เหมือนกันทีมมังกรนะครับนี่เลยหน้าตาแบบนี้แหละนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนี่คืออีกรูปแบบหนึ่งสำหรับทีมมังกรเท่ไหมเลซิลัมเซคอลมาสเตอร์แล้วก็ยูโนวายูโนวาจะไม่ได้อะไรจากไอ้สองตัวข้างๆเลยแต่ว่าสองตัวข้างๆเนี่ยมันจะมีความสามารถกันและกันอยู่นะครับก็ยูโนวาเป็นตัว damage นอกนั้นก็เฉยๆนะครับดีที่สุดก็คือนี่แหละ ดีสุดของทีมมังกรนะ ต่อไปทีมความมืดโซลาอาร์คโซลาร์มิลาดแล้วก็ดาร์คลูเกีย อันนี้คือหน้าตาที่ผมชอบสุดเพราะว่าแม่งเท่ทุกตัว แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนนะครับ เอาลูเกียดาร์กออกใส่ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มีร่างมาสเตอร์ มีร่างเรสแนนแล้วก็ตัวนี้ใส่ได้นะครับสลับดาร์กไลตัวนี้ก็ใส่ได้นะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น choice ให้เลือกก็คงไม่เลือกอ่ะ จริงๆ เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนะครับ ต่อไปทีม Fairy นะครับผม ทีม Fairy ก็ยอดนิยมเหมือนกันนะนะครับ ทีมนี้ก็นี่เลยนะครับเดียนซี่ทาปูฟินี่แล้วก็เซเนอัสนะครับผม สาม ตัวนี้นะครับยึดเซเนอัสกับทาปูฟินี่ไว้นะครับ เพราะว่าถ้า สอง ตัวอยู่ด้วยกันการเปิด buff มันจะนานขึ้น ถ้าจะเปลี่ยนนะครับผมเอาเดียนซี่ออกจริงๆ มันเป็นตัวแบกเลยนะสำหรับทีม Fairy เดียนซี่นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้เปลี่ยนเป็นมาเกน่าแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือมาเกน่าจิตวิญญาณที่เราสามารถเอามาใส่ได้นะครับ ทีมไร้คุณสมบัติทีม Infinity ก็ไม่มีก็สรุปว่าหมดแล้วทุกทีมทุกธาตุนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับเล่นได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งชอบทีมไหนแล้วก็แค่ปั้นทีมนั้นเท่านั้นเองนะครับก็ในกรณีที่เราอยากจะปั้นทีมที่เป็นธาตุเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย